สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับบรรยากาศวัดอรุณครับ ยามเย็นๆครับ บรรยากาศที่เราคุ้นเคยครับ ความสวยงามขององค์พระปรางค์ ความสวยงามของการท่องเที่ยว ที่มีผู้คนมากมายหลากหลายประเทศมาเยี่ยมมาเยือนครับ บรรยากาศเย็นๆวันนี้ครับ ประมาณ 6 โมงครับ ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวครับ แล้วก็องค์พระปรางค์ก็เปิดไฟนะครับ สวยงามมากๆเลยครับ แสงสีทองของดวงอาทิตย์ แสงของดวงอาทิตย์ที่ส่องมาที่องค์พระปรางค์ สร้างความสวยงามครับ เกิดบรรยากาศที่งดงามจริงๆครับ นักท่องเที่ยวก็ไม่ไปไหนนะครับ นักท่องเที่ยวก็อยู่ภายในวัดอรุณเป็นจำนวนมากครับ เหมือนจะรู้ว่า ยามเย็นๆของวัดอรุณ เป็นเวลาที่ นักท่องเที่ยวหลายๆคนคลั่งไคล้หลงไหลครับ แสงสีทองขององค์ พระปรางค์นะครับ งดงามจริงๆครับ หลายๆคนเคยมาที่นี่พอจะทราบอยู่แล้วครับว่า ยามเย็นๆที่นี่จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ หลายคนมาที่นี่เพื่อถ่ายรูปช่วงเวลาเย็นๆครับ ประตูทางเข้าพระปรางค์ด้านทิศตะวันออกคือด้านนี้นะครับ ก็จะปิดในเวลา 6 โมงเย็นนะครับ แล้วก็จะเริ่มทยอยปิดไปทีละประตูนะครับ ไปจนถึง 6 โมงครึ่งครับ พี่ๆ เจ้าหน้าที่ก็จะเป่านกหวีดยาวๆนะครับ 3 ครั้ง ก็แสดงว่าหมดเวลาลงแล้วครับ ประตูทุกบานก็จะทำการปิดครับ ส่วนลานด้านนอกขององค์พระปรางค์นะครับ ก็จะมีลานโพนะครับ สนามหญ้า ก็จะมีนักท่องเที่ยวครับ ยังคงถ่ายรูปกันอยู่นะครับ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า ความงดงามของที่นี่ สวยงามจริงๆ ต้องบอกว่าสวยงามมากๆ นักท่องเที่ยวหลายๆคนข้ามฝั่งมานะครับ ข้ามฝั่งมาจากท่าเตียนครับ มาเพื่อถ่ายรูปที่วัดอรุณโดยเฉพาะ ถึงแม้องค์พระปรางค์จะปิดก็จริงครับ แต่ด้านนอกครับยังเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวมากมายเลยทีเดียวครับในแต่ละวันครับ ผมเข้ามาวัดอรุณตั้งแต่บ่าย 3 โมงครับ มาเก็บภาพบรรยากาศไว้ให้พี่ๆได้ชมกัน ช่วงเวลานั้นนักท่องเที่ยวคึกคักเป็นอย่างมากครับ หลายๆคนเช่าชุดไทยมาจากด้านหลังนะครับ สวมแล้วก็เดินชมภายในวัดอรุณ แล้วก็ถ่ายรูปคู่กับองค์พระปรางค์ สร้างบรรยากาศที่คึกคักเป็นอย่างมากครับ เดี๋ยวพี่ๆจะได้ชมช่วงท้ายคลิปนะครับ ดูบรรยากาศที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปที่องค์พระปรางค์ และก็บริเวณหน้าลานพญายักษ์ครับ ค่ำๆแบบนี้ครับ ช่วงเวลาสักประมาณ 6 โมงกว่าๆ ก็อยากจะให้พี่ๆทุกท่านทุกคนได้ชมบรรยากาศสวยๆขององค์พระปรางค์ และก็บรรยากาศที่วัดอรุณครับ อยู่กับนักท่องเที่ยวครับหลายกลุ่มเป็นอย่างมากหลายร้อยคนนะครับ ไปจนถึงท่าเรือครับ นักท่องเที่ยวก็ยังรอเรือที่จะไปตามจุดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอเชียทีคไปท่าราชวงศ์ไปเยาวราชไปไอคอนสยามก็มีนักท่องเที่ยวรอที่จะขึ้นเรือที่นั่นเป็นจำนวนมากเลยครับ วัดอรุณเองต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติวันวันหนึ่งก็หลายพันคนนะครับ สร้างบรรยากาศคึกคักตลอดทั้งวันครับ ไม่ว่าจะแดดร้อนหรือฝนตกยังไงที่นี่ไม่เคยที่จะหยุดนะครับ มีเหล่าบรรดานักท่องเที่ยวแวะเวียนมาเที่ยวชมอยู่ตลอดทั้งวันครับ เสน่ห์ของวัดอรุณนอกจากจะมีพระปรางค์วัดอรุณที่เป็นศิลปะที่มีความสง่าและโดดเด่นแล้ว ก็ยังมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์และก็เก่าแก่มากๆนะครับ ตั้งแต่รุ่นสมัยอยุธยาสมัยสุโขทัยครับ อยู่ภายในพระวิหารและก็พระอุโบสถครับ ด้านหน้าประตูทางเข้าพระอุโบสถก็จะมีพญายักษ์วัดแจ้งครับ ยืนอยู่ซุ้มประตูทางเข้าพระอุโบสถ นักท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมาก็มากราบไหว้ขอพรถ่ายรูปกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับ บริเวณด้านหน้าองค์พระปรางค์ก็จะมีโบสถ์น้อยครับ ด้านในประดิษฐานพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ และก็แท่นพระบรรทมของพระเจ้าตากสินครับ อยู่ภายในให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปกราบไหว้ขอพรครับ ใกล้ๆกับโบสถ์น้อยก็จะมีพระวิหารน้อยครับ ที่อยู่ติดๆกันครับ ด้านในก็มีประดิษฐานองค์พระแก้วมรกตอยู่ด้วยครับ ผมเก็บภาพบรรยากาศนักท่องเที่ยวที่มาถ่ายรูปภายในพระปรางค์นะครับ มาให้พี่ๆได้ชมกัน เรียกว่าคึกคักเลยทีเดียวครับ มีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่นะครับ ทั้งคนเฒ่าคนแก่มาถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายทีเดียวครับ สร้างบรรยากาศที่คึกคักเป็นอย่างมากครับ แดดอ่อนๆนะครับ นักท่องเที่ยวสวมชุดไทยสวยงามจริงๆครับ ทั้งชายทั้งหญิงครับ มีชาวเวียดนามเยอะมากๆนะครับ วันนี้ชาวเวียดนามนี่สังเกตได้เลยว่าเยอะจริงๆครับ แล้วก็มีชาวจีนครับ ชาวจีนมีคนไทยน้อยมากๆครับ ส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาตินะครับ ชาวเวียดนามชาวจีนครับ เยอะจริงๆครับวันนี้มาสวมชุดไทยเนืองแน่นไปหมดครับ ด้านล่างนี่โหเยอะจริงๆครับ ก็คงไม่แปลกอะไรครับ เขามาประเทศไทยก็อยากจะสวมชุดไทยครับ ชุดไทยก็เหมือนเป็นชุดประจำชาติของเรานะครับ เป็นศิลปะเป็นวัฒนธรรมของคนไทย เหมือนเราไปเที่ยวเกาหลีครับ เราก็อยากจะสวมใส่ชุดฮันบกครับ หรือไปญี่ปุ่นผู้หญิงก็อยากสวมชุดกิโมโนครับ ด้านนี้เป็นทางด้านทิศตะวันตกนะครับ สวยงามมากๆครับ นักท่องเที่ยวจะชอบมุมนี้มากๆนะครับ เวลามาถ่ายรูปครับ ช่วงเวลาเย็นแสงของพระอาทิตย์ที่ส่องมาทำให้เกิดแสงระยิบระยับที่ชุดไทยครับ ถ่ายรูปแล้วสวยงามมากๆ ชุดไทยก็เช่าที่หลังวัดอรุณนะครับ ด้านหลังเลยบริเวณถนนอรุณอมรินทร์ครับ ราคาก็เริ่มตั้งแต่ 200 บาทนะครับ ไปจนถึงหลักพันครับ แล้วก็มีเครื่องประดับให้นะครับ แต่งหน้าทำผม ก็อยู่ที่ตกลงกับทางร้านครับ ว่าจะสวยมากสวยน้อย แล้วก็จัดเต็มองค์เลยหรือเปล่า สามารถคุยได้ครับ ราคาไม่แพงครับ มีหลายร้านให้ได้เลือกด้วยครับ ตามที่เราชอบเลยครับ ชอบชุดแบบไหนก็ไปลองสอบถามดูกันได้นะครับ มีอยู่ที่ซอยอรุณอมรินทร์ซอย 10 ซอย 12 และบริเวณใกล้เคียงด้วยครับ ลองไปสอบถามดูได้ครับ อุดหนุนพ่อค้าแม่ค้านะครับ ราคาก็ไม่แพง เป็นกันเองมากๆครับ แต่งหน้าทำผมมีเครื่องประดับให้ด้วยครับ การเดินทางมาวัดอรุณก็สะดวกครับ มาได้ทั้งทางเรือนะครับ บริเวณด้านหน้าวัดอรุณครับ ข้ามฟากมาจากวัดโพนะครับ มาขึ้นที่ท่าเรือวัดอรุณนะครับ แล้วก็เป็นเรือด่วนเจ้าพระยา แล้วก็มีเรือท่องเที่ยวนะครับ เจ้าพระยา tourist Boat ที่มาจากเอเชียทีคมาจากไอคอนสยามมาจากท่าราชวงศ์ท่าราชินีมาลงที่บริเวณท่าเรือวัดอรุณครับ ส่วนรถไฟฟ้าใต้ดินก็มาลงที่ท่าอิสรภาพครับ แล้วก็เดินมาอีกสักหน่อยหนึ่งก็จะถึงวัดอรุณครับ ส่วนพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่เคยมาวัดอรุณนะครับ พี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะครับ แนะนำให้มาช่วงสักประมาณบ่าย 4 โมงครับ และอยู่ยาวๆไปจนถึง 6 โมงหรือประมาณ 6 โมงครึ่ง บรรยากาศสวยงามมากๆครับที่นี่ครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็บรรยากาศดีมากครับช่วงเย็นๆ องค์พระปรางค์ก็เปิดไฟพอดีครับ แสงสวยงามนะครับ ภายในวัดอรุณเราสามารถไปสักการะขอพร เพื่อเป็นสิริมงคลกับครอบครัวได้นะครับ ทุกจุดเลยครับ มีแต่องค์พระที่สำคัญสำคัญ แล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆครับ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มาตอนนี้เราจะเห็นว่ามีเป็นครอบครัวนะครับ เป็นครอบครัวแล้วนิยมที่จะสวมชุดไทยทั้งครอบครัวนะครับ ถ่ายรูปเราจะเห็นเป็นจำนวนมากเลยครับ ที่มาเที่ยววัดอรุณในช่วงเวลานี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Đây này, bố thích cái này này. Kiểu vào đây này không?